สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่เจ็ดร้อยสามของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้พระบ้านๆมาหลากหลายรายการเลยนะคะ ก็ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สามร้อย บาทนะคะ ปิดคู่นะคะ สี่ร้อย บาทจะส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่พระกุองค์นี้เลยนะคะ ราคาองค์ละ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆปิดคู่นะคะ ราคาพิเศษเลยนะคะที่ สี่ร้อย บาทนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นเหมือนพระกุพระเก่านะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นปิดตายันยุ่งนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อชุบรักนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพระศิวลี หลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลัง เป็นโรยมวลสารนะคะ มีคราบทองนะคะ เนื้อผิวออกสีแดงๆนะคะ องค์นี้ เป็นรายการที่หกนะคะรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะรายการที่เก้านะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ รายการที่สิบนะคะ หลวงพ่อทานะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นสมเด็จ ด้านหลังมีพระปิดตานะคะ มีฝังเหมือนเม็ดข้าวนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ใต้ฐานเขาเรียกว่าเหมือนใต้ฐานลายเซ็นนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ ไม่ทราบชื่อนะคะ รายการที่สิบห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นสมเด็จวัดเกศไชโยนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็น หลวงพ่อกล้วยนะคะ สมเด็จแหวกม่านนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เหรียญหลวงพ่อผ่านนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังศูนย์ห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้าเหรียญหลวงปู่ดูนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อไป ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ เป็นเหรียญทรงกลมนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ ยี่สิบเก้านะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ หลังนูนๆแบบนี้เลยนะคะ เหมือนเป็นพระคุณแผนไหมคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระกิ่งนะ เอ้ย เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญฉลุนะคะ รอห้า รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ แบบเหมือนไม่ตัดปีกนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็น สมเด็จหลวงพ่อ พรหมนะคะ วัดช่องแคนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ หลวงปู่สุขนะคะ มีฝังตะกรุด รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ สี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ สี่สิบสามนะคะ สี่สิบสี่ สี่สิบห้านะคะ สี่สิบหกนะคะ หลวงพ่อเงิน สี่สิบเจ็ดนะคะ พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะคะ สี่สิบแปด อันนี้เหมือนจะเป็นพวกแร่อะไรสักอย่างนะคะ สี่สิบเก้านะคะ ห้าสิบนะคะ ก็มีทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ ขอแทรกรายการพิเศษนะคะ อันนี้ก็ให้ยกชุดแบบนี้เลยนะคะ เปิดที่ราคาชุดนี้นะคะ เอาไปที่ ห้าร้อย บาทนะคะ จะมีเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้จะออกที่วัดลางตันนะคะ หลวงพ่อทวดด้านหลังหนังสือนะคะ กับ อันนี้สิงห์ สิงห์หรือเสือเดี๋ยวลองส่องดู นี่นะคะ พร้อมสร้อยแบบนี้เลยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเพี้ยนนะคะ มาเป็นชุดแบบนี้เลยนะคะ เปิดที่ห้าร้อยบาทนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ บูชาต่อได้เลยนะคะ ก็ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ